สวัสดีคร
สวัสดีครัับ
บขอต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านเข้าสู่รายการเมามันคันปากเต๋าทีพูครับ
หมอมันคันปาก โชว์ไปกับผมครับ
ช่วงแรกช่วงนี้สนับสนุนโดยนะฮะ 22HY คุณผู้ชมนะฮะฝากกระฝ้าจุดด่างดำนะกระเยอะๆฝ้าเยอะๆนะฮะรอยดำแน่นๆนะคุณผู้ชมนะฮะ 22HY เอาอยู่คุณผู้ชมนะฮะเพราะว่าเขาใส่ 3 หัวเชื้อหลักเลยนะคะนะไม่ว่าจะเป็นวิซีพลัสคอลลาเจนแล้วก็ไฮยานะฮะ
อืม
วันหนึ่งเนี่ยใช้ 5 หยดขนาดพี่เต๋าใช้เกิน 5 หยดยังใช้ได้เกือบ 2 เดือนเลยนะฮะ
ครับ
2 เดือนนะคุณผู้ชมนะสำหรับ 30 ml นะ 22HY ราคาเนี่ยถ้าคุณไปซื้อในห้างสรรพสินค้าขวดประมาณนี้จะอยู่ที่ 1,500 บาท
ครับ
ซื้อใน Facebook จะอยู่ที่ 1,000 บาท ลดแล้ว 5 บาทเหลือ995 บาท
อืม
ซื้อในญี่ปุ่นเนี่ยแล้วนำเข้ามาเนี่ย700 บาทได้ครึ่งหนึ่งของอันนี้แต่เหนียวเหนอะหนะมาก
ครับ
ข้างกล่องเนี่ยเจ้าของบอก 590 ก็บอกไม่ขาย
อืม
ขายเท่าไหร่ครับ
เหลือ 390 บาทเท่านั้นเองคุณผู้ชมครับ1ขวด 30 ml แบบนี้นะครับหรือว่าคุณผู้ชมอยากจะได้โปรโมชั่นพิเศษจ่าย 5 ได้ถึง 6 ครับราคาปกติเนี่ยอยู่ที่ 2,950 บาทวันนี้ให้คุณจ่ายเพียงแค่ 1,950 บาทเท่านั้นนะครับใครสนใจครับเบอร์ด้านล่างขึ้นแล้วนะครับ 0804628455 0804628455 หรือว่าที่ LINE แอดครับพิมพ์แอดไซน์ตามด้วย 22HY นั่นเองนะครับ
มากันที่ข่าวบันเทิงข่าวแรกเลยแล้วกันครับ
เริ่มต้นนะครับแห่ถามกันให้แซดเลยว่าดาราสาวโพสต์ขายคอนโดหรู 18 ล้านเตรียมย้ายประเทศจริงหรือไม่ครับ
ฮะ
เพราะพิธีกรสาวมากความสามารถอย่างคุณกาละแมพัชรศรีเบญจมาศเนี่ยตอนนี้ได้บินลัดฟ้าไปเที่ยวไกลถึงประเทศสวิตเซอร์แลนด์
ฮะ
พร้อมเผยภาพสวยๆอวดชีวิตดีๆที่สุดแสนน่าอิจฉามากเวอร์เลยนะครับ
ฮะ
แต่ว่าล่าสุดกลายเป็นประเด็นที่ถกถามกันเพียบเลยในโลกออนไลน์ หรือว่าบอกว่าเธอจะย้ายประเทศหรือเปล่า
ฮะ
หลังจากที่พิธีกรสาวประกาศขายคอนโดหรูราคากว่า 18 ล้านบาท
ฮะ
โดยระบุรายละเอียดแบบนี้นะครับบอกไว้ว่าขายคอนโดค่าคอนโดของแม่เองชั้น 22 นะครับห้องนอน 2 ห้องน้ำมี 3 ห้องนอน 2 ห้องน้ำเฟอร์นิเจอร์พร้อมอยู่เลยหิ้วกระเป๋ามาอยู่ได้เลยจ้าห้องเนี่ยเพิ่งแต่งเสร็จสดๆร้อนๆวิวสวยมากเห็นสวนสีเขียว 180 องศาเดินทางสะดวกสบาย BTS เนี่ยสถานีหมอชิดอยู่หน้าคอนโดเลยค่ะ
BTS สถานีหมอชิด อ๋อ
ก็จะรู้จักไง
คอนโด อ๋อมันมีอันนึงหรูนี่อยู่ตรงนั้นน่ะ
ใช่คือทำเลดีมากเลยราคาเช่าเนี่ยอยู่ที่ 65,000 บาทต่อเดือน
โอ้โห ค่าเช่าราคา60,000ซื้อบ้านเถอะค่ะแล้วไงคะ
65,000 บาทต่อเดือนแล้วก็ราคาขายอยู่ที่ 18.45 ล้านบาท
ต่อรองได้ไหมครับพี่แม่
ก็น่าจะได้ละมั้งงานนี้ครับชาวเน็ตก็แห่ถามกันสนั่นว่าคุณแม่ย้ายถาวรเลยเหรอคะที่นู่นอากาศดีใช่ไหมคะซึ่งพิธีกรสาวก็ได้ชี้แจงบอกว่าห้องนี้ไม่ใช่บ้านที่อยู่ปัจจุบันค่ะห้องนี้แต่งใหม่เพื่อเช่าเพื่อขายค่ะสรุปแล้วคุณกาละแมพัชรศรีเบญจมาศไม่ได้ที่จะย้ายประเทศเนาะแต่ไปพักผ่อนสบายๆเที่ยวชิวๆสวยๆนั่นเองจ้า
เออ อ๋อ รวยแล้วไงคะ เขารวยแล้วไงคะ มาซื้อสบายๆไว้ค่ะ รวยมากเลยค่ะพี่แม่น่ะเออ นางรวยไปเรียบร้อยแล้ว แต่ตอนหลังนางมาเจอเรื่องไอ้นี่ไงเรื่องของนางไงก็เลยทำให้มันก็เลยติดไปนิดนึง
ที่กสทช.มาตรวจใช่ไหม
เออนั่นแหละแต่นางรวยไปแล้วรวยมากด้วยอ่ะต่อค่ะ
เราไปดูคุณเอพศินสุดทนครับหลังถูกตามด่าหยาบไม่เลิกเตรียมรับหมายศาลเลยบอกแบบนี้นะครับ
ค่ะ
เกิดอะไรขึ้นล่ะครับคุณเอพศินครับแคปหน้าจอที่ชาวเน็ตคนหนึ่งเนี่ยเข้าไปด่าทอตัวเองด้วยคำหยาบคายไม่ว่าจะเป็นคำว่าเฮี้ยสุดๆไอ้สลิมไอ้ควาย
เอา
ควายไถนาชัดๆมึงไอ้สัตว์ไอ้ชาติชั่วสลิมอันนี้คือ
เออ อันนี้ด่าเอหรือด่ากู
ไม่นี่อ่านตามที่เขาเม้นมา
อ๋อตกใจนึกว่ามึงหมั่นไส้กูแล้วมึงด่ากูอีโอม
ไม่ได้ด่าแม่แต่ว่าอ่านในคอมเมนต์ที่เขาด่าคุณเอพศิน
ค่ะ
แถมหนุ่มเอครับยังได้ direct IG ไปหาเกรียนคีย์บอร์ดคนดังกล่าวบอกว่าเตรียมรับหมายศาลนะครับผมไม่ใช่สลิมผมไม่ได้ชาติชั่วไม่เคยรู้จักคุณ
อ่า อ่า อ่า
เงินที่ได้จากการชนะคดีผมจะนำไปทำบุญทั้งหมดอยากสร้างห้องน้ำให้วัดที่ห่างไกลความเจริญ
เออ
นอกจากนี้นะครับหนุ่มเอยังมีการแคปนะฮะ account IG ดังกล่าวที่เข้ามาด่าหยาบคายพร้อมโพสต์ข้อความบอกว่าผมเป็นประชาชนธรรมดาที่อยู่ใต้กฎหมายไม่ชอบความไม่เป็นธรรมเหมือนกับทุกคนในประเทศเรายืนข้างความถูกต้องครับตอนนี้เดือดร้อนกันทั้งประเทศอดทนต่อสู้กันทั้งโลกอย่าใช้ผมเป็นเครื่องมือหิวแสงขออภัยที่ไม่ใช่เพื่อนเล่น
อ่า เออ
คดีหมิ่นประมาทโทษสูงสุดมีทั้งจำและทั้งปรับหรือทั้งจำกับปรับก็ปรับเงิน 500,000 จำคุกประมาณ 3-5 ปีนั่นเองครับ อันนี้จากคุณเอพศินนั่นเองนะฮะ ใครไปด่านางก็โดนหมดเลยนะ
ส่วนใหญ่ก็จะรอลงอาญา นะคะ ก็แล้วแต่เคสค่ะนะคะ
เนี่ยด่าเยอะเลยไปด่า
ถ้าโอมใช่ไหม ไปรีบลบออกไป
ฮะ <laughs> ไม่ได้ก็ account ไม่ได้เป็น account โอม
อ๋อเหรอเออเขาโอมจะคุยแต่เรื่องเพศเนาะ
<laughs> เรื่องเพศอะไร
เพศสัมพันธ์
ไม่จริง เราคุยกันแบบว่าเชิงวิทยาศาสตร์สุขศึกษา
วิทยาศาสตร์อะไรอ่ะ
วิทยาศาสตร์เกี่ยวกับ
เงียนอย่างเงี้ยนะวิทยาศาสตร์
<laughs> พูดออกอากาศไม่ได้
ได้ค่ะมันไม่ใช่เป็นเคเบิลค่ะ
ไม่ได้ ไม่ได
โอมพูดเองไม่ใช่แม่พูดด้วย
้ แม่พูดใส่ลา
รันมีภาพอยู่ใช่ไหมเรารันเอาขึ้นให้หน่อยนะว่าโอมพูดอะไรกับอีนาวินบ้าง
ไม่มีหรอก
นี่หลังๆมีแต่คนมองเป้าโอมหมดแล้วนะ
โอมก็เลยยืนเสียงซะเลยไม่ต้องมองโอมดีกว่า
เขาบอกว่าพี่โอมคะกีใหญ่มากเลยเมื่อวานอ่ะ
จริงเหรอ
กีใหญ่มากเลยโอมคือสนามอารมณ์ของเจ๊เต๋า
เออ เออ
สมัยก่อนเป็นมาสคาร่า
เออ
วันนี้เป็นโอมอ้าวกูก็ต้องด่าอีโอมสิถ้ากูด่าคนอื่นกูก็ติดคุกสิ
<laughs> ด่าพิธีกรร่วมดีกว่าไง
มึงก็เห็นใจกูด้วย
เออ
นะคะเอาฝากไปด้วยนะคุณผู้ชมนะฮะ 22HY คุณผู้ชมนะฮะวันนี้ใส่3หัวเชื้อนะฮะคอลลาเจนวิซีพลัสนะฮะแล้วก็ไฮยาคุณผู้ชมนะรอยดำเยอะๆอันนี้หายนะฮะฝ้าจางริ้วรอยตื้นขึ้นแน่นอนคุณผู้ชมเจ้าของ60หน้าเหมือนคน40เพราะเขาใช้เองและสินค้าตัวนี้พี่เต๋าและก็โอมก็ใช้จริงด้วยเช่นเดียวกันนะฮะขวดหนึ่งใช้ไปได้2เดือนนะคุณผู้ชมนะขนาดใช้เยอะนะฮะใช้เกิน5หยดด้วยนะฮะเสื้อสำอางเซ็ตเก่าคุณไม่ต้องทิ้งคุณทาตัวนี้แห้งเสร็จปั๊บคุณเตรียมนอนคุณเอาเซ็ตเก่าทาลงไปได้เลยนะฮะตัวนี้เป็นเนื้อเซรั่มไม่เหนียวและที่สำคัญคุณภาพอันดับหนึ่งด้วยเช่นเดียวกันวันนี้มาพร้อมโปรโมชั่นพิเศษครับ
ครับ อ่า ครับ โปรโมชั่นวันนี้ครับข้างกล่องขายอยู่ที่590 บาทแต่ว่าเราไม่ขายครับเจ้าของแบรนด์บอกว่าเอาไปเลยพิเศษเหลือ 390 บาทเท่านั้นครับ 30 ml นะฮะ และใครอยากได้โปรโมชั่นพิเศษจ่าย 5 ได้ถึง 6 แบบนี้ ก็สุดคุ้มจริงๆ เป็นเซตที่ซื้อไปฝากกันได้นะครับ ซื้อ 5 แถม 1 ได้ถึง 6 เลยนะครับ ราคาเพียงแค่ 1,950 บาทเท่านั้นเองครับ สนใจเบอร์ขึ้นด้านล่างแล้ว 0804628455 หรือว่าที่ Line แอดครับ พิมพ์ @ ตามด้วย 22HY นั่นเองนะครับ
พักกันสักครู่หนึ่งก่อนครับ ชมคลิปจบแล้วนะฮะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด Subscribe นะฮะคุณผู้ชมนะฮะแล้วก็ห้ามลืมเด็ดขาดเลยนะฮะก็คือกดกระดิ่งด้วยนะเพื่อจะไม่พลาดนะฮะในการติดตามนะฮะ คลิปเด็ดๆจากรายการของเราด้วยเช่นเดียวกันครับ